วันนี้มันมีเหตุการณ์ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งไปเจอศพมนุษย์เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ระบุเพศแต่คาดการณ์ว่าจะเป็นผู้หญิงถูกเผาอยู่ในบ่อขยะโดยจุดที่เกิดเหตุก็คือบ้านหนองดู่คุณผู้ชมครับอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น
เผา นั่งยาง
นี่ฮะคือตอนที่เขาไปเจอเนี่ยก็คือคนขับรถขยะเขาได้มีโอกาสไปเจอก็คือเป็นเพราะว่าตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับมันก็เป็นเรื่องแปลกก่อนจะไปเจอศพมนุษย์เนี่ยนะครับถูกเผา
เผานั่งยางนะ อยู่ที่บ่อขยะ อยู่บ่อขยะ เป็นบ่อขยะ ในเขต พื้นที่อำเภอแวงน้อย
ทำไมถึงคาดว่าเป็นผู้หญิง
เป็นแถวบ้าน
คุณผู้ชมครับมันจะมีภาพตอนที่
น้องดูน้องผือ
ลักษณะจุดเกิดเหตุเขาจะไปเจอว่ามันมีเส้นผมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับตกอยู่ในบริเวณจุดเกิดเหตุด้วยเป็นลักษณะผมยาวซึ่งในจุดนี้เลยคาดว่าศพดังกล่าวน่าจะเป็นศพผู้หญิงจากลักษณะเองเนี่ยพบว่าไฟเนี่ยมันได้ไหม้นะครับจนกระทั่งไม่เหลือเศษเนื้อแล้วแต่แปลกก็คือเศษผมเนี่ยยังคงตกอยู่แล้วก็ไปเจอก็คือไอ้เส้นยางรถยนต์คุณผู้ชมครับเข้าใจว่านี่น่าจะเป็นการเผานั่งยางลองดูคลิปที่ทางเจ้าหน้าที่ตอนที่เขาไปเจอศพปริศนาดังกล่าวเนี่ยนะครับตกอยู่ในกองขยะโดยตอนนี้คนในหมู่บ้านเนี่ยเขาระบุว่ายังไม่มีคนสูญหายจึงแปลกใจว่าศพนี้เป็นไปได้ไหมถูกฆ่าจากที่อื่นแล้วเอามาเผาที่นี่ลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
น้องผือบ้านน้องผือก่อนถึงบ้านน้องผือ ละหารนา เผา นั่งยาง เผานั่งยางนะครับ อยู่ที่บ่อขยะ อยู่บ่อขยะ เหตุ เผานั่งยาง เผานั่งยางนะครับอยู่ที่บ่อขยะ อยู่บ่อขยะ เป็นบ่อขยะในเขต พื้นที่อำเภอแวงน้อยนะครับเป็นแถวบ้าน แถวบ้าน น้องดูน้องผือ น้องผือบ้านน้องผือก่อนถึงบ้านน้องผือ ตำบลละหารนา พบศพนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือตอนที่พี่ๆกู้ภัยนะฮะเขาเข้าไปเจอกระดูกมนุษย์ซึ่งถูกเผาแล้วก็ลักษณะเองเนี่ยอย่างที่เห็นก็คือว่าโดนเผาจนหมดเหลือแต่โครงกระดูกลักษณะท่าเนี่ยเหมือนนอนขดเนี่ยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยไปเจอยางรถยนต์ถ้าเทียบกับภาพนิ่งตอนที่เขาไปเจอกระดูกด้วยเนี่ยนะครับเบื้องต้นเลยเนี่ยคนที่ไปเจอคุณผู้ชมฮะชื่อว่าจักรินคือที่มันแปลกคืออะไรไหมฮะจักรินเนี่ยเป็นคนเจอศพคนแรกเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนขับรถรับส่งน้ำดื่มคุณผู้ชมครับและตรงบริเวณบ่อขยะเนี่ยตรงจุดนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเส้นทางซึ่งไม่มีกล้องวงจรปิดเดี๋ยวถ้าจะเห็นภาพมุมกว้างเนี่ยนะฮะบ่อนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่มากคนที่ส่งน้ำเนี่ยเขาบอกตอนแรกเลยเนี่ยเวลาเขาขับผ่านบ่อขยะเพื่อจะไปส่งน้ำยังอีกหมู่บ้านหนึ่งขากลับเนี่ยเขาจะจอดรถเพื่อนับสตังค์ปรากฏว่าระหว่างเขากำลังนับสตังค์แล้วเช็คของก็คือลังน้ำ จู่ๆมันแปลกตรงที่ว่าเขาได้กลิ่นเหมือนน้ำอบลอยปะทะจมูกหลังจากนั้นเขาก็เลยมองกลับเข้าไปที่กองขยะตอนแรกที่มองกลับเข้าไปเนี่ยเขาหันไปเจอกระดูกเนี่ยนะฮะลักษณะขดตัวเหมือนกับ ทางด้านจักรินบอกเหมือนจะสื่อบอกให้หันมาดูหน่อย จนตัวเองเนี่ยเดินเข้าไปดูเลยรู้ว่าเอ้านี่มันเป็นข้อศอกเป็นลักษณะโครงกระดูกเลยตัดสินใจแจ้งทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจยอมรับว่าตกใจมากจากกลิ่นน้ำอบกลายเป็นศพมนุษย์นะฮะลอง ฟังเสียงน้องที่เจอศพหน่อยฮะ
ผมก็นึกว่าเขาเผาหมา
อืม
มองไปเห็นดำๆรอบแรกเห็นมันว่ารอบสองนี่ก็เห็นเป็นซี่โครงรอบสามเห็นท่อนแขนกับคาง
อืม
ก็เลยมั่นใจว่าเป็นคน
อ
ผมืก็เลยวิ่งมาบอกบ้านน้องผือต้องงานศพ
ม ค่ะ
แม่นครับ
อืม
เขาก็เลยพากันแห่กันไปดูเขาก็ว่าผมนี่ไอ้นี่แม่งหลอนบ่
เออ
เมายาบ่
เออ
อะไรประมาณนี้ทำไมต้องทั้งที่ผมก็บอกดีๆเด้
อืม
กับผมก็ขอร้องเขาเลยว่าไปดูให้ผมเด้อครับมันเป็นคนหรือแม่นหมา
อืมอืม
แต่ว่าผมโดนมาบางนี่มีคนบอกผมว่าไอ้นี่หลอน
ค่ะ
แบบเป็นยังไงทีนี่มันก็เป็นคนจริงๆตามที่ผมพูด
อืม
กับผมเห็นยังไงผมก็บอกอย่างนั้นแต่มันก็
ชมฮะทางด้านคนเจอเหมือนโกรธประมาณว่าไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งคนในหมู่บ้านเจอกระดูก หาว่าเขาหลอนเขาก็บอกไม่ได้หลอนสุดท้ายมาเจอเป็นกระดูกจริงๆล่าสุดภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือชุดสืบนะฮะลงไปในพื้นที่ตรงบ่อขยะมันมีมุมน่าสนใจคืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะคือถ้าดูจากลักษณะบ่อขยะที่คุณผู้ชมเห็นแล้วการเจอโครงกระดูกมนุษย์คำถามก็คือบ่อนี้มันมีระยะเส้นทางเนี่ยนะฮะไปไหนอะไรยังไงปรากฏว่าวันนี้คนเก็บขยะคุณผู้ชมฮะชื่อว่าเกษมเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วบ่อขยะเนี่ยรถเนี่ยมันจะวนเข้าออกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ2เวลาคือตอนเวลาประมาณ10 โมงกับตอนเที่ยงเหตุการณ์ทั้งหมดเลยเนี่ยเราก็ถามบอกเอาจริงแล้วส่วนใหญ่ที่นี่มีการเผาขยะไหมเขาบอกว่าสำหรับคนเก็บขยะจะไม่เผาส่วนใหญ่จะเอาขยะมาเทคนที่จะเป็นคนเผาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนพวกหาของเก่าซึ่งมักจะจุดเผา สำหรับคนที่ทิ้งขยะตรงจุดนี้เขายอมรับว่าตกใจและในพื้นที่นี้ไม่เคยเกิดเรื่องมาก่อนจึงคาดการณ์ว่านี่น่าจะนำศพมาเผานั่งยางลองฟังเสียงทางด้านของคุณเกษมหน่อยนะฮะ
วันหนึ่งมันจะเจ็บอยู่ 3-4 หมู่บ้านอย่างเงี้ยถึงเวลา เราออกไปทำงานก็8 โมง 8 โมงก็ประมาณเสร็จก็ไม่ใช่หน้าเทศกาลก็ประมาณสัก เที่ยงหรือบ่ายโมงก็แค่นี้ก็จบไปแล้ว ทำเสร็จก็เข้าสำนักงานอย่างนี้นะครับ ก็ไม่เห็นอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้วิ่งวนนั้นเราไม่ได้ไปเดินรอบดูนะไม่ได้เดินไปรอบไปบ่ออะไรนะคือเก็บเสร็จก็กลับเลยแล้ววันนั้นวันศุกร์ด้วยส่วนมากจะถ้ามันว่างตัวนี้ก็เทแต่ว่าถ้าไม่ว่างเราก็หาสถานที่มันว่างเทนะบ่อมันกว้างนะครับแต่วันนั้นเราไปถึงเราก็ กลับหัวรถถอยตูดเข้าไปเทเลย
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคนทิ้งขยะเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาถอยตูดรถแล้วก็เทขยะเลยไม่ได้สังเกตว่ามันมีศพมนุษย์หรือเปล่า วันนี้ปรากฏว่าหลังจากที่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยคุณผู้ชมครับลงไปในพื้นที่มันมีมุมที่น่าสนใจก็คือว่าตรงจุดนี้มีคนที่เขาเห็นแสงไฟแต่เขาไม่เอะใจถูกไหมเป็นใครไอ้
คือเป็นชาวบ้านแถวนั้นแหละฮะแต่ว่าชาวบ้านเขาบอกเขาอยู่ห่างตรงจุดบ่อขยะเนี่ยประมาณสัก 500-600 เมตรซึ่งมันเป็นบ้านของเขาเองเขาบอกวันนั้นเนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่ภายในบ้านปรากฏว่าเขารู้สึกมันมีเหตุการณ์แปลกๆช่วงประมาณสักทุ่ม2ทุ่มของคืนวันที่16 กุมภาพันธ์ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนร้ายมีการมาลักลอบแล้วก็เผานั่งยางที่จุดนี้ตัวของคุณน้อยฮะคุณน้อยเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆวันนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยเขาบอกเขาเข้าไปทำธุระในหมู่บ้านแล้วก็กลับเข้ามาที่บ้านประมาณทุ่มกว่าๆตอนกำลังช่วยงานชาวบ้านอยู่ที่บ้านนี่แหละสิ่งที่เขาเห็นเขาบอกเขาเห็นเปลวไฟมันสูงขึ้นมาแบบท่วมต้นไม้เลยตอนนั้นยังแซวกับเพื่อนบ้านอยู่เลยบอกหรือว่าไฟไหม้เพราะว่าลักษณะไฟเนี่ยมันเป็นเปลวเพลิงขึ้นมาแล้วก็มีควันออกมาด้วยเขาบอกตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นพวกไฟป่าหรือว่าเผาขยะมันจะไม่มีลักษณะคือควันไฟแต่อันนี้มันมีควันก็เลยคิดว่าไฟไหม้บ้านหรือเปล่าแต่ทิศทางที่มันมีการไหม้ก็คือบ่อขยะตรงจุดเนี้ยพอวันที่16ของทุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเห็น ช่วงเย็นของวันที่17ก็มีคนไปเจอว่ามีคนเป็นศพถูกเผานั่งยางแล้วฮะ
ไฟไหม้เฮียนเจ้าเพิ่นก็เลยบางสิฉันก็เลยเลี้ยวไปมันก็แม่นอีหลีมันสีแดงขึ้นเลยเพิ่นนะ
อา อื
คันว่า
ม
เพิ่นเผาสุมไฟจังสีมันสิควันเด้อันนี้มันบ่ควันแหมมันแดงขึ้นเลยแหม
อืมไฟมันขึ้นสูงไหมที่เห็นน่ะ
จ้ามันขึ้นสูงขึ้นจนว่าขีตะเวนแดงเบิดเลยเด้
อืม อืม
ก็เลยว่าก็เว้ากันแต่ฉันก็บ่สนใจหรอกเพราะว่าอันนี้เคยเว้าหยอกกันแม่นบ่ล่ะ
อืม
ฉันก็เลยเสยไปเลยนะ โดนเติบ ก็เว้ากันอยู่ว่าเอ้า ไฟเอ้าเพิ่นสุมป่าซื้อดอกก็เลยเว้ากันว่าจั่งซี้
ว่ามันดับตอนใดฮะ
บ่ได้สังเกตเพราะว่าบ่ได้สนใจแล้วแหม
อืม
ฉันก็บ่ได้สังเกตว่ามันสิดับตอนใดฉันก็บ่ได้สนใจเพราะว่าฉันบ่สนใจนะตื่นยามมื้อเช้ามาบัดนี้ผู้ที่เพิ่นมาส่งน้ำเพิ่นมาบอกให้ฟังพวกฉันก็เลย
อืม
บ่เชื่อเพิ่นไปได้ว่าฉันบ่ไปดอกเพราะว่าฉันก็บ่เคยไปนะนี่เพิ่นก็เลย
ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ยังไม่รู้นะฮะว่าศพปริศนาเนี่ยเป็นใครคือตำรวจเลยพุ่งเป้าว่าคือเป็นผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มมากกว่าเนื่องจากว่าผมยาวหรือไม่ก็จะเป็นสาวสองแต่ว่าคนในชุมชนยังไม่มีใครหายนะครับและถ้าดูจากไทม์ไลน์เนี่ยถ้ายึดวันเผาน่าจะเป็นวันที่16แล้ววันนี้ถึงมาเจอศพเนี่ยนะครับ